กรี๊ดบ้านแตกเนยโชติกาได้ของขวัญสุดถูกใจจากคิมเบอร์ลี่ ถือเป็นคู่พี่น้องที่สนิทสนมกันมาอย่างยาวนาน สำหรับสองสาวเนยโชติกากับนางเอกสาวรุ่นน้อง คิมเบอร์ลี่และล่าสุดน้องสาวอย่างคิมเบอร์ลี่ก็จัดเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้เนย โดยทางด้านเนยโชติกาได้โพสต์คลิปวินาทีที่แกะกล่องของขวัญออกมา ที่งานนี้ทำเอาเนยโชติกา ถึงกับกรี๊ดบ้านแตกกันเลยทีเดียว เพราะเป็นของที่เนยอยากได้อยู่แล้ว และน้องสาวอย่างคิมเบอร์ลี่ ก็ช่างรู้ใจเพราะจำได้ว่าเนยอยากได้ โดยเจ้าตัวแคปชั่นไว้ว่ากรี๊ดบ้านแตก unbox ของขวัญวันเกิดย้อนหลังจากน้องคิม คืออน้องจำได้ว่าเคยอยากได้สีนี้เมื่อปีที่แล้ว แล้วตัวนี้ออกใหม่ล่าสุดสีเดียวกับที่ชอบเลย กรี๊ดสัตว์สิคะนอกเหนือจากของขวัญคือดีใจที่น้องจำได้ รักอ่า ขอบคุณนะน้องรักในขณะที่คิมเบอร์ลี่ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่า รักที่สุด